ไปดูคลิปนาทีที่ตำรวจทางหลวงขับมอเตอร์ไซค์ไล่ตามรถต้องสงสัยบนถนนกาญจนาภิเษกก่อนที่คนขับรถเก๋งตีนผีนะคะจะขับรถหักแล้วก็เบียดชนกับมอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจนเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตค่ะ นี่คือสภาพรถยนต์ของนายกิติทัศน์รานประเสริฐที่ก่อนหน้านี้จอดอยู่ขอบทางบนถนนมอเตอร์เวย์และสิบตำรวจเอกเศรษฐการลอยข้ามป้อมตำรวจทางหลวงเข้าไปขอตรวจสอบเพราะเห็นว่านายกิติทัศน์อยู่ในสภาพมึนเมา แต่นายกิติทัศน์เดินขึ้นรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีดำขับหลบหนีไป ในตอนนั้นนะคะสิบตำรวจเอกเศรษฐการจึงขับรถจักรยานยนต์ติดตามไป จนกระทั่งถูกเบียดเสียหลักกระแทกขอบสะพาน และสิบตำรวจเอกเศรษฐการเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ต่อมานายกิติทัศน์เข้ามอบตัวที่สถานีตำรวจทางหลวงสอง โดยเพื่อนๆของสิบตำรวจเอกเศรษฐการรุมประชาทัณฑ์จนพนักงานสอบสวนต้องพาผู้ต้องหาหลบไปในห้องก่อนก่อนที่จะขอร้องให้หยุดการกระทำ